สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้อาจจะมาไวไปไวนิดนึงนะคะ แต่ว่า อยากจะมา ไลฟ์ก่อนสักประมาณ 20 นาทีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยูเซอร์นะคะ สวัสดีคุณไอซ์ สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณตัวตลกคันบางเหรอคะ <laughs> สวัสดีคุณนกเล็กนะคะ คุณโนเล็ก คุณหนูเล็ก คุณแม่ตุ๊กตานะ สวัสดีค่ะ คุณคุยนะ สวัสดีค่ะ คุณอุไรพร สวัสดีค่ะ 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 คุณสอสอ สวัสดีค่ะ คุณลอปอ สวัสดีค่ะ คุณเดอะคอปฟันฟุตบอล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบิ๋มเหรอ คุณชาลส์ สวัสดีค่ะ คุณป๋องแปง คุณมิสทิตยาเนาะ สวัสดีค่ะ คุณชาลส์ <laughs> หมออ่านชื่อถูกไหม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะ แต่ว่าอยากจะมาไลฟ์ก่อนนะคะ หัวข้อวันนี้เนาะ ถูกอ่านถูก โอเค ขอบคุณค่ะ สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย คุณเหลิมนะ โอเค ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่กำลังออกไปข้างนอกกันอยู่แน่เลยเนาะ อ่ะ ใครที่เข้ามาช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันเนาะ สวัสดีคุณพงษ์คุณพรนะ คุณนินะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอเน่นะคะ คุณสวย ชื่อน่ารักจัง คุณเจเหรอคะ แมปเปิล คุณเจไหม คุณเจ คุณตีน้อย คุณวราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแก้ว คุณน่านนะ อ่ะ เริ่มเลยดีกว่านะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของสวัสดีคุณกันวัฒนาเนาะ โอเค คุณจุ๋ม เขา คนนั้นคิดยังไงกับคุณนะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวมีให้เลือก3กองนะคะ เป็น3กอง เป็นเลขอย่างนี้ละกัน 1 2 3 อ่ะ เดี๋ยวขอสับนิดนึงก่อนนะคะ สวัสดีคุณปา คุณแพ็กกี้เหรอคะ คุณอินทู คุณยูเซอร์ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ คุณสะออนใช่ไหม คุณชะอ้อ คุณชะอ้อนใช่ไหมโอเค นะคะ ให้เลือก อย่างนี้ดีกว่า หินแล้วกัน ได้ไหม อาจจะเห็นไหม อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน 1 2 3อ่ะ อย่างนี้ละกันค่ะ โอ้ยมันเป็นรูปอาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะขอเลือกรูปที่มันมองเห็นชัดละกัน นะคะ อ่ะนี่ละกัน อ่ะได้แล้วค่ะ พระอาทิตย์กล้วยแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะคะ หัวข้อคือ เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณพระอาทิตย์กล้วยกล้องถ่ายรูป นะพระอาทิตย์กล้วยกล้องถ่ายรูปนะคะ เลือกเลย
เอาอีก เอาอีก
<laughs> ลูกไม่หมอแป๊บนึงนะคะ
นะครับยินโทอยากจะเอาอีก
อินโทรไปหยิบมันเลยลูก
โถ
ค่ะ <laughs> พระอาทิตย์กล้วยกล้องถ่ายรูปนะคะหัวข้อคือเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณ พระอาทิตย์กล้วยกล้องถ่ายรูป เดี๋ยวคนเข้ามาต้องงงแน่เลยเนาะ
นะครับสาหร่าย
โอเคครับ คนเข้ามาน่าจะต้องงงแน่เลยว่าอะไรกล้วยกล้วย อะไรกล้วยอะไรกล้องถ่ายรูป นะหัวข้อวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณนะคะเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณนะคะ มีกองให้เลือกคือพระอาทิตย์ กล้วย แล้วก็กล้องถ่ายรูป ใครยังเลือกไม่ได้เลือกเลยนะคะใครที่สับสนให้เลือกมากกว่า1กองได้เลยนะใครที่ยัง ใครที่เลือกได้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะฟังคำทำนายแล้วนะคะขอแชร์คนละ1แชร์ได้ไหมเอ่ยนะคะ ขอคนละ1แชร์นะคะจะเริ่มเลยเริ่มพระอาทิตย์ก่อนเลยนะคะโอเคขอบคุณของขวัญด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยคนที่เข้ามาใหม่นะหัวข้อวันนี้คนที่ เขาคนนั้นเนาะคิดยังไงกับคุณนะคะมีให้เลือก3กองคือพระอาทิตย์กล้วยแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะมี3กองนี้นะใครที่เข้ามาจังหวะไหนอันนี้คือคำทำนายของคุณไปได้เลยนะคะแล้วก็ ใครสับสนให้ฟังคำทำนายมากกว่า1กองนะใครที่ เลือกได้แล้วเดี๋ยวฟังคำทำนายกันขอคนละ1แชร์นะคะอ่ะเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะวันนี้หมอจะมาแบบเร็วไปเร็วนะอ่ะโอเค เริ่มต้นกล่องแรกละนะ กล่องแรกละพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงนะอ่ะมาดูกันค่ะดวงอาทิตย์นะคะเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะดวงอาทิตย์นะโอเคมาดูกันค่ะพระอาทิตย์นะกองพระอาทิตย์เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณขอดูพลังงานของเขาหน่อย ชูดู ดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าคิดยังไงกับคุณสับสนอยู่นะ ยังตีกับตัวเองอยู่เลยนะ <laughs> ดวงอาทิตย์นะความรู้สึกของเขายังตีกับตัวเองอยู่เลยนะ มันตีกับตัวเองเพราะอะไรขอดูพลังงานหน่อยสิ มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกดีๆกับคุณแต่บางครั้งบางทีเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความหลงหรือเปล่าหรือว่า มันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นความหลงหรือว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงกันแน่ดูเหมือนเขาสับสนในตัวเองลึกๆเนาะอ่ะเขารู้สึกยังไงคิดยังไงอ่ะคุณขอขยายเพิ่มเติมหน่อยแล้วมันทำไมมันถึงสับสนอะไรอย่างนี้ขอดูพลังงานหน่อยสิอ๋อ เขาคิด18บวกกับคุณนะกองที่1นะ คิดลึกนะพระอาทิตย์ <laughs> พระอาทิตย์แอบคิดลึกนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเขามีความคิดลึกกับคุณ นะคิด18บวกคิดแบบว่า <laughs> หัวเราะเลยนะ คิด18บวกคิดลึก ความคิดของเขาเนี่ยที่มีต่อคุณน่ะมันปนปนกันใจหนึ่งรู้สึกดีอีกใจหนึ่งมันรู้สึกแบบคิดลึกแค่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ดูจะลึกดูจะแบบเอ๊ะอะไรยังไงเสือไก่กุ้ง ดูเขาเหมือนมีความรู้สึกลึก เขาเรียกว่ารู้สึก special กับคุณมากนะแต่ยังสับสนอยู่ว่านี่เป็นความรักหรือว่าเป็นความหลงหรือว่ายังไงกันแน่เนี่ยมันสับสนไปหมดเลยมันหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะแต่บางครั้งบางทีก็ไม่อยากจะลึกมากเกินนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะรู้สึกยังไงอ๋อดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกว่าเขาน่าจะเคยผิดหวังกับความรักมาก็ได้นะ พระอาทิตย์เนี่ยเขาอาจจะเคยผิดหวังมาจากความรักก็ได้นะมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจนะคะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีคนชอบคุณเยอะไม่แน่ใจว่าตัวเองจะพิชิต ใจคุณได้หรือเปล่านะแต่ใจเนี่ยมันแบบ ฝันไปไกลละนะ <laughs> ฝันไปไกลแล้วนะรู้สึกดีๆกับคุณไปไกลแล้วแต่ก็ยังแบบหักห้ามใจตัวเองอยู่ไม่อยากกระโตกโคกฮากไม่อยากทำให้กระต่ายตื่นตูม <laughs> ไม่อยากให้คุณตื่นตูมนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะพระอาทิตย์เนี่ยนะพระอาทิตย์นะคนที่เลือกพระอาทิตย์นะว่าเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณโอ้ยดูจากพลังงาน รู้สึกพิเศษมีการไปเมาส์กับเพื่อน มีการไปเมาส์กับเพื่อนนะ <laughs> อ่อยไปเลยดีไหมก็ลองดู <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้เขาไปคุยกับเพื่อนเพื่อนต้องรู้เพื่อนฝูงคนรอบตัวเขารู้เขาเห็น นะ ทุกคนรู้เพื่อนรู้โลกรู้ว่าเขารู้สึกพิเศษกับคุณรู้หมดทุกคนรู้หมด ทุกคนจะมีอาการนะทุกคนจะมีอาการทุกคนจะแสดงออกอะไรบางอย่างนะทำให้เขารู้ทำให้เขาอ่ะ เพื่อนๆของเขาอาจจะแซวเขานะหรืออาจจะพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรับรู้อะดูจากพลังงานตรงนี้นะถ้าถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะต้องบอกว่าตีกันใจหนึ่งรู้สึกดีอีกใจหนึ่งมันไม่แน่ใจจะยังไงต่อแต่ถามว่าเขาคิด กับคุณขนาดไหนคิดลึกนะคิดลึกคิดลึกซึ้งนะคิดไปไกล <laughs> นะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่เขาน่าจะไปพูดกับเพื่อนๆนะคุยเรื่องคุณให้เพื่อนฟังนะแอบไปเมาส์กับเพื่อนนะแอบไปคุยให้เพื่อนฟังอะไรต่างๆจนเพื่อนล้อเพื่อนแซวนะเพื่อนพูดถึงนะคุณจะรับรู้พลังงานนี้ได้เลยนะเพราะนั้นแล้วกองที่1พระอาทิตย์นะ ถามว่าเขาคิดยังไงอ่ะคุณคิดลึก <laughs> คิดลึกอย่ามาคิดลึกนะแค่อยากเจอบ่อยๆอะไรเงี้ย <laughs> คิดลึกมีการเมาเรื่องคุณให้เพื่อนฟังแล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณแต่ยังสับสนอยู่แค่นั้นเอง
แม่ครับ มาแล้ว
โอเคครับโอเคอ่ะจบแล้วสำหรับกองที่1นะคะกองที่1จบแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมากองที่2ค่ะกล้วยบ้างกล้วยนะคะกล้วยมาดูกันว่ากองกล้วยนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะกองกล้วยนะกองกล้วยนะกองกล้วยอยู่ไหมมาไม่ทันนะงั้นคุณเป็นกองกล้วยแล้วคุณยาโยนะ <laughs> ขอคนละ1แชร์น่ารักที่สุดยังไม่ต้องบอกเลยมี คนแชร์ให้แล้วนะกองนี้เลยนะกองกล้วยนะกองกล้วย เป็นยังไงคะกองพระอาทิตย์รับคำทำนายเลยนะชอบตรงไหนชอบคิดลึกไหมลุ้นกล้วย <laughs> ลุ้นกล้วยนะลุ้นกล้วยโอเค อ่ะมาดูกองกล้วยพร้อมแล้วนะคะ กองกล้วยกับกล้องถ่ายรูปนะที่เหลืออยู่นะกองกล้วยกำลังจะอ่านแล้วขอคนละ1แชร์นะคะโอเคเอากองกล้วยก่อนเลยนะคะสับสดๆกันนะอ่ะมาดูกันค่ะกองกล้วยเขาคิดอย่างไรกับคุณเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณกองกล้วยนะคะกองกล้วยโอ้โห กองกล้วยนะ กองกล้วยถามว่าคิดยังไงกับคุณก็คิดที่อยากจะเป็นแฟนคุณเนี่ย นะกองกล้วยดูจากพลังงานชัดเจนอยู่นะมีความหลงมีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ กองกล้วยเนี่ยดูจากพลังงานรู้สึกดีรู้สึกพิเศษรู้สึกดึงดูดใจกับคุณมากๆเลยขอดูพลังงานอีกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสินะ ว่าเขาคิดรู้สึกยังไงอ่ะคุณอีกนะ รู้สึกโอ้โห ต้องบอกว่าดูจากพลังงานตรงนี้รู้สึกดีรู้สึกพิเศษแต่กลัวแฮะกลัวทำไมถึงกลัวขอดูพลังงานหน่อยทำไมเขาถึงกลัวล่ะกลัวอะไรกลัวความสัมพันธ์นี้หรอกลัวยังไงนะกลัวเสียคุณไป กลัวเสียคุณไปเอ้ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีความกลัวกลัวว่าจะเสียกลัวว่า คบกันแล้วมันจะคบกันไม่ยืนยาวกลัวว่า ถ้ากลับมานะกับถ้าคบกันแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรอีกไหมนะมีความกลัวมีความกังวลใจกลัวเสียคุณไปกลัวความรักมันไม่ราบรื่นนะมีความกลัวมีความกังวลทำไมเขาถึงกลัว ทำไมถึงกลัวขนาดนี้นะมันเกิดจากอะไรดูจากพลังงานตรงนี้คุณเป็นคนไกลกันหรือเปล่าเนี่ยนะกองสองนะกองกล้วยนะกองกล้วยเป็นคนไกลไหมคุยกันผ่านออนไลน์ไหมนะหรือว่าไม่ค่อยได้เจอกันไหมห่างๆกันไหมนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าทำสิ่งที่ทำให้กลัวนะ เพราะว่ามันไกลกันมันห่างกันมันอยู่ห่างกันมันไกลกันมันคุยกันนานๆคุยกันทีหรืออะไรต่างๆเนาะมันก็เลยทำให้มีความกลัวเฮ้ยจริงๆแสดงว่าลึกๆเขาหึงเขาห่วงเขาห่วงคุณอยู่นะหรือว่ามีความกลัวในความสัมพันธ์อยู่นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะแบบ ความห่างความไกลอะไรต่างๆอ่ะมันทำให้เขารู้สึกว่า มันกลัวความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะไปกันได้ขนาดไหนแต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณต้องบอกเลยเขารักทั้งรักทั้งหลงคุณนะกองนี้มีโอกาสด้วยนะว่าคู่ของคุณอาจจะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างวัยนะมีโอกาสเนาะคนไกลคนต่างประเทศคนต่างถิ่นต่างที่ต่างฐานนะมีโอกาสในลักษณะนี้นะคุยกันผ่านออนไลน์นะอ่ะขอพลังงานสุดท้ายนะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างขอดูพลังงานนะโอ้โห รักมากรักมากกองสอบกองกล้วยกองกล้วยนะกองกล้วยดูจากพลังงานเขารู้สึกดีกับคุณมากนะทั้งรักทั้งหลงทั้งรู้สึกดีๆอยากจะไปต่อกันยาวๆแต่ก็มีความกลัวลึกๆโอ้ เนาะแต่มีความกลัวลึกๆกลัวว่าจะต้องเสียคุณไปกลัวความห่างไกลทำให้เราห่างกัน นะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยความรู้สึกของเขารู้สึกดีๆกับคุณมากนะรักหลงหลงมากรักมาก อยากให้ไปกันยาวๆอยากรู้สึกดีๆนะคะอยากรู้สึกดีๆกันไปยาวๆอยากให้แบบความรักนี้ยืนยงนะก็เลยกลัวกังวลใจกลัวใจความห่างกังวลใจความห่างกลัวคุณจะมีใครกลัวจะมีใครมาชอบคุณกังวล เอ็นดู <laughs> เนาะตรงมากอะขออ่านคอมเมนต์นิดนึงก่อนจะไปกอง3นะ หลายคนบอกว่าตรงใช่ไหม ขอดูกองกล้วยหน่อย นะ ตรงใช่ไหมตรงมาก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 นะคะโอเค ตรงอีกแล้วนะคะ แม่นมากแฟนอยู่ไกลตรงค่ะนะคะไกลแฟนต่างชาติโอเคไกลมากนะคะ ตรงตรงแม่ตรงมากๆรักมากหลงมาก <laughs> โอเคกองกล้วยตรงมากขอเปลี่ยนกองกล้วยตรงมากกว่า <laughs> แน่แสดงว่าคุณมีความสับสนตั้งแต่แรกรับไปเลยค่ะนะกองกล้วยนะโอเค กองกล้วยนะอ่ะสุดท้ายค่ะกองกล้วยอ๋อสุดท้ายกองอะไรเอ่ย ตรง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 มากตรงมากอยู่ไกลตรงตรงตรงกังวลเนาะตรงมากอยู่ไกลนะโอเค แฟนต่างชาติตรงค่ะนะสุดท้ายกองอะไรคะกองกล้อง <laughs> กองกล้องนะคะกองกล้องมาดูกันกองกล้องจะเป็นอย่างไรวันนี้มาไวไปไวอาจจะไม่ได้อ่านแบบ ส่วนตัวให้ทุกคนเนาะเนื่องจากหมอมีธุระจะต้องรีบไปอันนี้ก็คือเลทแล้วแต่ว่าจะไลฟ์ให้จบก่อนนะคะก็กองกล้องนะกองกล้องกองสุดท้ายแล้วมาดูกันว่าเขา รู้สึกอย่างไรเขาคิดยังไงกับคุณเนาะกองกล้องนะพร้อมไหมอ่ะขอคนละ1แชร์นะโอ้ยบางคนโอ้ยคุณโอนแชร์เลยน่ารักที่สุดนะกล้องส่องอะไรกล้องส่องทางไกล <laughs> อ่ะกองกล้องมาส่องใจเขากัน กองกล้องมาส่องใจเขากันอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะอ่ะว่ากองกล้องนะเขาคิดยังไงกับคุณแชร์ไปได้เลยนะโอเคมาไม่ทันเป็นกองกล้องเลยค่ะคุณ
ใช่ครับหมดแล้ว
NK นะคะอ่ะมาดูกันค่ะว่ากองกล้องเขาคิดยังไงกับคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อย โอ้โห คิดถึงอนาคตค่ะ <laughs> เดี๋ยวลูกหิวแล้วใช่นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะกองนี้เลยค่ะเข้ามาก็กองนี้เลยนะคนคนนั้นเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณต้องบอกเลยคิดถึงอนาคต คิดถึงอนาคตตอนนี้นะดูเหมือนเขา กระวนกระวายกระส่ายกระสับนอนไม่หลับเพราะอยากจะนะจับมือกับคุณ <laughs> ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะกองกล้องเขาคิดยังไงกับคุณขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นความรู้สึกดีๆนะเป็นความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกกระสับกระส่ายคุณทำให้เขาคิดถึงคุณค่ะ นะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสว่าคุณทำให้เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากจะรู้จักกับคุณเพิ่มเติมด้วยนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยกองนี้นะคะเขาคิดยังไงกับคุณรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ดูจากพลังงานตรงนี้สนใจ เอ้ยกองสามนี่คนนี้นี่เขามีใครอยู่แล้วไหม หรือเพิ่งจบจากความสัมพันธ์อะไรต่างๆมานะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอะ ถึงรายล้อมรอบตัวเขาจะมีใครนะ แต่เขาสนใจคุณว่ะ เขาสนใจคุณน่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขานะที่มีต่อคุณนะเขาคิดกับคุณแบบพิเศษ special ใส่ไข่นะคะspecial ใส่ไข่เลยพิเศษไข่2ฟองดูจากพลังงานตรงนี้รู้สึกกับคุณพิเศษมากนะถึงรายล้อมรอบตัวเขาจะมีใครแต่ในสายตาเขาอ่ะและในหัวใจอ่ะมีแต่คุณ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดูจากพลังงานคือเขาเหมือนกับกำลังหาหนทางกำลังคิดว่าอนาคตเราจะไปกันยังไงเห็นไหมเขามีครอบครัวแล้วใช่ไหม กำลังคิดว่าในอนาคตจะไปยังไงกันต่อนะความสัมพันธ์จะเป็นในทิศทางไหนนะจะทำยังไงได้บ้างให้ความสัมพันธ์ชัดเจนดูจากพลังงานตรงนี้รู้สึกพิเศษแน่นอนเสน่ห์ของคุณเย้ายวนใจเย้ายวนใจเย้ายวนใจเขามากนะดูจากพลังงานตรงนี้อ่ะขอขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ เขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจเขาอยู่กับคุณแล้ว สบายใจสุดๆสบายใจมากคุณทำให้เขาสบายใจคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็น safe zone เป็นพลังงานดีๆให้กับเขา นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมัน happy จังฮะนะอยู่กับคุณแล้วมัน happy จังนะอยู่กับคุณแล้วมันอยาก จะเห็นอนาคตอ่ะพูดได้ง่ายดูจากพลังงานตรงนี้ความรู้สึกของเขา กองนี้นี่3กองนี้นี่มีคนมีความสัมพันธ์ซับซ้อนแน่ๆนะหรือเขาอาจจะยังจบกับคนเก่าไม่ดีหรือมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะแต่ความสัมพันธ์ของเขาแต่ความรู้สึกของเขานะดูจากพลังงานตรงนี้อยากสร้างใช่อยากสร้างอนาคตไปกับคุณ คือมองอนาคตไปด้วยกันแล้วอะรู้สึกดีอะคุณรู้สึกพิเศษรักหลงหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้อยู่กับคุณแล้วรู้สึกสบายใจสบายใจสุดๆแล้วหึงหวงคุณด้วยนะเวลาที่เห็นคุณอยู่กับใครหึงและหวงมากๆคุณทำให้เขาไม่เป็นตัวของตัวเองเลยคุณทำให้เขากระส่ายกระสับนอนไม่หลับหัวใจเหมือนกระซับกระส่าย <laughs> เหมือนคนไม่บายนอนง่ายมาหลายสิบคืนนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาถ้าถามว่าเขาคิดยังไงอะคุณรู้สึกพิเศษมากอยากสร้างอนาคตกับคุณเพราะว่าคุณอยู่กับคุณแล้วมันรู้สึกสบายใจฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอนะประมาณนี้เลยดูจากพลังงานตรงนี้แล้วก็หึงหวงหนักมากเวลาเห็นคุณอยู่กับใคร จบแล้วนะสำหรับกองที่3นะคะ ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้อ่านให้ทุกคนนะต้องขออภัยจริงๆเนื่องจากหมอมีธุระนะคะต้องไปต่อนะตรงนะ โรแมนติกใช่ไหมมองไม่ออกเลยอ่ะโอเคหวานมากกว่าแม่ อยากดูส่วนตัวแม่นมากทั้งสองกองเลยยินดีค่ะนะชอบมากค่ะมาไม่ทันเอามาทันพูดทุกวันเนาะโอเคอยากสร้างอนาคตไปด้วยกันตรงมากนะคะโอเคตรงมากๆตรงมากตรงค่ะนะคะตรงจริงค่ะโอเค หมอเปิดคอนเสิร์ตเถอะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้านะรอบหน้านะ โอเค หมออ้ำเป็นนักร้องมาก่อนถูกต้องค่ะ <laughs> เป็นนักร้องมาก่อนนะโอเคโคตรตรงเลยเห็นไหมตรงค่ะตรงค่ะโอเคนะคะ ตรงสุดๆนะคะแม่นมากตรงมากโอเคค่ะตรงมากค่ะตรงรับคำทำนายตรงมากรับคำทำนายนะคะอยากฟังกล้วยอีกรอบชอบ <laughs> เดี๋ยวหมอจะตัดคลิปสั้นๆนะมาดูได้อีกไลฟ์สดหมอไลฟ์ไม่ค่อยตรงเวลาค่ะแต่ว่าจะไลฟ์ทุกๆวันนะอาจจะเป็นช่วงเที่ยงๆบ่ายๆ11 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียงแม่หมอเพราะขอบคุณนะคะเสียงดีก้องกังวานขอบคุณค่ะโอเคครบถ้วนทั้งหมด3กองเนาะสำหรับหัวข้อในวันนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ3กองเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้นะเดี๋ยวแอดมินจัดคิวให้อะไรต่างๆเนาะก็ทักมาที่ข้อความนะคะสำหรับวันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงขออภัยด้วยอาจจะไม่ได้อ่านให้ทุกคนเนาะแต่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปแล้วก็ไลฟ์ดีๆต่อไปให้ทุกคนนะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันแห่งความสุขวันแห่งความสบายใจมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้สุขสมหวังสำเร็จสมใจดังใจปรารถนาทุกประการสาธุสาธุสาธุลูกหิวแล้วใช่แล้วค่ะ <laughs> ขออนุญาตไปดูแลลูกก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มาไลฟ์ใหม่นะใครอยากดูส่วนตัวทักมาใครที่อยากจะรอดู ฟรีรอช่วงไลฟ์สดแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ Happy Day บ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ